สวัสดีครับท่ามกลางแดดอันร้อนระอุของเมืองขอนแก่น ชายชราคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อของความป่าเถื่อน โดยคนในเครื่องแบบ ทั้งการชกต่อย ตี และมอเตอร์ไซค์ที่ถูกปล้นไป ทั้งหมดเกิดขึ้นต่อหน้าชาวบ้านที่ทำได้เพียงยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัว ทว่าจากบาดแผลและคราบเลือด การต่อต้านที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เด็กสาวคนหนึ่งที่ในตอนแรกเพียงต้องการทวงความยุติธรรมให้พ่อของเธอ กลับลุกขึ้นเผชิญหน้ากับความรุนแรงด้วยวิธีที่ไม่มีใครเชื่อสายตา และเมื่อทุกคนคิดว่าความยุติธรรมได้อยู่ข้างเธอแล้ว ความลับอันดำมืดก็ถูกเปิดโปงทำให้เส้นแบ่งระหว่างเหยื่อและผู้กระทำผิดพร่าเลือนไป นี่คือเรื่องเล่าก่อนนอนครับ ดวงอาทิตย์ยามบ่ายที่เมืองขอนแก่นนั้น ร้อนแรง ผสมกับควันจากท่อไอเสียทำให้ถนนยิ่งอบอ้าว ท่ามกลางฝูงยานพาหนะที่สัญจรไปมา ปรากฏร่างชายชราคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ ของเขาอย่างช้าๆ และระมัดระวัง เขาคือ ลุงบุญมี พ่อค้าขายผักที่เพิ่งกลับจากตลาดสด หลังจากไปขายของตั้งแต่เช้ามืด พลางใช้มือเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก เขาก็บ่นพึมพำเบาๆ เฮ้อ วันนี้พอได้กำไรอยู่ พรุ่งนี้จะได้มีทุนไปซื้อของต่อ แต่โดยที่เขาไม่รู้ตัว ห่างออกไปไม่กี่สิบเมตรข้างหน้า ร่างของชายสองคนในเครื่องแบบตำรวจยืนอยู่ริมถนน สายตาของพวกเขาจับจ้องไปยังผู้ขับขี่ทุกคนที่ผ่านไปมา หนึ่งในนั้นชี้ไปที่มอเตอร์ไซค์เก่าๆของลุงบุญมี ขณะที่ขี่ผ่านสี่แยกนั้น ทันใดนั้นก็มีเสียงนกหวีดดังลั่น ตำรวจร่างใหญ่โบกมือ เป็นสัญญาณให้ลุงบุญมีจอดเข้าข้างทาง ตำรวจร่างใหญ่นั้นเดินเข้ามา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงกระโชกโหกหาก ลุง หยุดก่อน ขอตรวจหน่อย ด้วยท่าทีสงบ ลุงบุญมีตอบพลางล้วงกระเป๋าเสื้อ ครับคุณตำรวจ นี่ครับ เอกสารครบ เขายื่นทะเบียนรถและใบขับขี่ให้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เพราะความประมาท ตำรวจที่ชื่อ ดาบแจ้ง ดอต่อแจ้ง เพียงแค่เหลือบมองเอกสารแวบเดียว แล้วก็แค่นเสียง เขากอดอกและตวาดลงจากรถเดี๋ยวนี้ ลุงบุญมีตกใจเล็กน้อยกับน้ำเสียงหยาบคายนั้น เขามองดาบแจ้งอย่างงุนงง มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ เอกสารผมก็ชัดเจน รถผมก็ไม่ได้เป็นอะไร ทำไมต้องลงด้วยล่ะครับ จากด้านหลัง ตำรวจอีกคนที่ชื่อ ดาบสมดอต่อ สม ก็เดินเข้ามา เขายิ้มเย้าบางๆ แล้วตบไหล่ดาบแจ้ง ก็บอกให้แกงมาก่อน จะได้คุยกันง่ายๆ ลุงบุญมียิ่งสับสน แต่เขาก็เลือกที่จะทำตาม เคค่อยๆ ลงจากมอเตอร์ไซค์พลางจ้องมองตำรวจทั้งสองด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคำถาม ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าผมผิดอะไร ผมก็แค่พ่อค้าขายผัก เพิ่งกลับจากตลาด ทำไมถึงโดนเรียก ดาบแจ้งเดินเข้ามาใกล้จนห่างกันเพียงไม่กี่ก้าว เสียงของเคดังขึ้นและเต็มไปด้วยการคุกคาม อย่ามาถามมากนะลุง ทำตามสั่ง ไม่งั้นเรื่องมันจะยาว ลุงบุญมียิ่งงงและเริ่มรู้สึกโมโห เสียงของเขาสูงขึ้นแม้ว่าร่างกายจะสั่นเทา พวกคุณเป็นตำรวจประเภทไหนกัน พวกคุณควรจะปกป้องประชาชน ไม่ใช่ข่มเหงกันตามอำเภอใจ ผมถามอีกครั้ง ผมผิดอะไร แววตาของดาบแจ้งเปลี่ยนเป็นดุดันทันที อย่ามาลองดีนะลุง ถ้าฉันบอกว่าผิดมันก็คือผิด หรือจะให้ฉันสร้างความผิดให้แกตอนนี้เลยดีไหม ชาวบ้านบางคนที่หยุดอยู่ริมถนนเริ่มซุบซิบกัน บางคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพยายามถ่ายคลิปจากระยะไกล โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ทันใดนั้นดาบแจ้งก็ยกเท้าขึ้นเตะเข้าที่มอเตอร์ไซค์เก่าๆของลุงบุญมีอย่างแรง โครม เสียงโลหะกระทบกันดังลั่น รถล้มลงกระแทกกับพื้นยางมะตอยร้อนๆ กระจกมองข้างแตกหัก และถุงพลาสติก2-3ใบที่ใส่ผักที่เหลือจากการขายก็ตกกระจายเกลื่อน ลุงบุญมีเบิกตากว้างทันที ใบหน้าของเขาตกตะลึงผสมกับความโกรธ เฮ้ย เตะทำไม รถผมพังหมดแล้ว พวกคุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ดาบแจ้งเพียงแค่ยิ้มเย้าอย่างเหยียดหยาม แล้วถ่อมน้ำลายลงข้างๆก็ช่างมันสิ รถกระโปโลแบบนี้ มันไม่สมควรวิ่งบนถนนอยู่แล้ว ดาบสมรีผู้เสริมทันที ทำน้ำเสียงเหมือนเป็นผู้รักษากฎหมาย อ้าว ก็นี่ไง ชัดเลย กระจกแตก ไม่ได้มาตรฐาน กฎก็คือกฎนะลุง รถคันนี้เราต้องยึดไปโรงพัก ลุงบุญมีจ้องขาเหม็ง น้ำเสียงสูงขึ้น พวกคุณนั่นแหละที่ทำมันพัง แล้วยังมากล่าวหาว่าผมผิดกฎ กระจกเมื่อกี้มันยังดีๆอยู่เลย อย่ามาหาเรื่องโง่ๆ เพื่อจะปล้นรถผมนะ ดาบสมเดินไปที่รถที่ล้มอยู่ แล้วชี้ด้วยท่าทีอวดดี ก็ดูสิ กระจกมันแตกแล้ว จะเถียงอะไรอีก ลุงบุญมีตะโกน น้ำเสียงแตกพร่าเพราะอารมณ์ ก็มันแตกเพราะเพื่อนคุณเตะมันไง อย่ามาทำเป็นตาบอด คนแถวนี้เห็นกันหมด ชาวบ้านบางคนที่มุงดูเริ่มส่งเสียงแผ่วเผา บางคนกล้าพูดขึ้นมา ใช่ครับคุณตำรวจ เมื่อกี้โดนเตะจริงๆครับ แต่ทันทีที่ดาบแจ้งหันไปมองแขเหม็ง ชาวบ้านคนนั้นก็เงียบกริบและถอยกลับไปทันที โดยไม่ให้โอกาสพูดอีก ทันใดนั้นดาบแจ้งก็ยกเท้าขึ้นเตะเข้าที่หน้าอกของลุงบุญมีอย่างแรง ไอ้แก่หัวดื้อ เคตะโกน ร่างของลุงบุญมีกระเด็นไปด้านหลัง ล้มลงกระแทกกับพื้นยางมะตอยร้อนๆ ลุงบุญมีร้องครวญคราง มือรีบกุมหน้าอกที่รู้สึกจุก โอ้ย พวกแกมันเกินไปแล้ว ยังไม่ทันที่จะลุกขึ้น ดาบสมก็พุ่งเข้าไป เขาเตะเข้าที่แขนของลุงบุญมีจนชายชราล้มลงไปอีกครั้ง ไอ้แก่ อย่ามาอวดดีกับตำรวจ คิดว่าคนอื่นจะช่วยแกได้เหรอ ลุงบุญมีพยายามสวนกลับด้วยเสียงที่เหลืออยู่ ฉันไม่ผิด พวกแกต่างหากที่ทำตามอำเภอใจ ดาบแจ้งก้มลงไปกระชากคอเสื้อของลุงบุญมี แล้วตบหน้าเขาอย่างแรง อย่ามาปากดี พวกกูทำให้แกไม่ได้กลับบ้านวันนี้เลยก็ได้ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เริ่มกระสับกระส่าย บางคนอุทานออกมาเบาๆ หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งพูดเสียงแผ่ว ตายแล้ว สงสารลุงแกจัง แต่ทันทีที่ดาบสมเหลือบมองอย่างดุดัน ทุกคนก็กลับเงียบอีกครั้ง ทำได้เพียงมองดูด้วยใบหน้าที่วิตกกังวล ลุงบุญมีที่เจ็บปวดอย่างหนัก ยังคงพยายามเงยหน้าขึ้น จ้องมองคนในเครื่องแบบทั้งสองด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ พวกแกไม่ใช่ผู้รักษากฎหมาย แต่เป็นโจรในเครื่องแบบ คำพูดนั้นทำให้ดาบแจ้งยิ่งเดือดดาล เคชกเข้าที่ท้องของลุงบุญมี แล้วเตะซ้ำอีกครั้ง จนกระทั่งร่างที่บอบบางนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นอย่างมะต๋อย ดาบสมเข้าไปชกซ้ำอีกหมัด เพิ่มความเจ็บปวดให้กับร่างของชายชรา ดาบสมหัวเราะหืนหือ พอแล้ว อย่าให้ถึงกับตายจริง เราแค่ทำให้แกขยับไม่ได้ก็พอ ดาบแจ้งแขนเสียง แล้วถ่อมน้ำลาย ลงบนพื้นข้างๆศีรษะของลุงบุญมี ให้มันรู้รสชาติซะบ้าง คราวหน้าจะได้ไม่กล้าต่อต้านเจ้าพนักงาน กลุ่มคนทำได้เพียงมองด้วยใบหน้าที่หวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้ว่าความรุนแรงนั้นจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา อย่างไม่ใยดี ดาบสมยกรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นขึ้นมา แล้วสตาร์ทเครื่อง ดาบสมหันไปทางดาบแจ้ง พลางยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เอารถนี่ไป เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะพี่ ถือซะว่าเป็นของกลาง ลุงบุญมีที่ยังพยายามจะลุกขึ้น ตะโกนด้วยเสียงแหบแห้ง อย่า อย่าเอารถผมไป นั่นมันเครื่องมือทำมาหากินของผม ดาบแจ้งเดินเข้าไปใกล้ แล้วใช้เท้าเขี่ยขาของลุงบุญมีเบาๆ เพื่อไม่ให้เขาลุกขึ้น เงียบไป ถ้าอยากได้รถคืน ก็ง่ายๆ เตรียมเงินมา20,000 บาท เข้าใจไหม ลุงบุญมีอ้าปากค้าง ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน อะไรนะ20,000ผมจะไปหาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหน ดาบสมเข้ามาใกล้ นั่งคร่อมบนมอเตอร์ไซค์ด้วยใบหน้าเย้ยหยัน ถ้าไม่มีเงินก็ช่างมัน รถคันนี้ก็ตกเป็นของเรา แกจะทำไม จะไปแจ้งความเหรอ ก็ลองดูสิ เรามาดูกันว่าใครจะเชื่อคำพูดพลามๆของแก ใบหน้าของลุงบุญมีแดงก่ำ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ แม้ว่าร่างกายจะอ่อนแรง พวกแกมันอาชญากร ไม่ใช่ตำรวจ ถ้าพวกแกเอารถนั่นไป ก็เท่ากับพวกแกเป็นขโมย ดาบแจ้งก้มลง ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ใบหน้าของลุงบุญ มีที่เต็มไปด้วยบาดแผล เสียงของเขาเย็นชาและกดดัน ระวังปากแกด้วย ถ้ายังกล้าตะโกนว่าขโมยอีกคำเดียว ฉันจะทำให้แกเดินไม่ได้อีกเลย กลุ่มชาวบ้านยิ่งส่งเสียงฮือฮา บางคนเอามือปิดปากด้วยความหวาดเสียว บางคนซุบซิบกัน แต่ไม่มีใครกล้าก้าวออกมา จากนั้นดาบสมก็หันไปทางดาบแจ้ง พลางหัวเราะเบาๆ ไปเถอะพี่ เราเอารถไปเลย ปล่อยให้แกนอนคิดนานๆทั้งคืน ดาบแจ้งพยักหน้า ทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นออกไป ทิ้งให้ลุงบุญมีนอนอยู่บนพื้นยางมะตอยด้วยใบหน้าที่อาบไปด้วยเลือดและแววตาที่ว่างเปล่า หลังจากที่ดาบแจ้งและดาบสมขี่รถที่ปล้นไปออกไปแล้ว กลุ่มชาวบ้านยังคงยืนนิ่ง บรรยากาศบนถนนเงียบลงทันที มีเพียงเสียงร้องครวญครางเบาๆของลุงบุญมีที่นอนอ่อนแรงอยู่บนพื้นยางมะตอย ในที่สุด ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีท่าทีวิตกกังวลก็กลั้นใจเดินเข้าไป เขานั่งยองๆข้างลุงบุญมี ลุงครับ ลุง ทำใจดีๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมช่วย ลุงบุญมีพยายามลืมตาที่บวมเป่ง เสียงของเขาแผ่วเบา หนู ช่วย รถลุง พวกมันเอาไปแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นกลืนน้ำลาย ดวงตาของเขาแดงก่ำ เมื่อเห็นร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำของลุงบุญมี ครับลุง แต่ตอนนี้ลุงต้องปลอดภัยก่อน เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาล เรื่องรถ ค่อยว่ากันนะครับ ด้วยท่าทางรีบร้อน ชายหนุ่มและชาวบ้านอีกสองสามคนช่วยกันพยุงลุงบุญมีไปยังรถกระบะเก่าๆของชาวบ้านคนหนึ่ง บางคนยังคงมองตามด้วยใบหน้าที่ขุ่นเคือง บางคนซุบซิบด้วยความกลัว และบางคนก็อดกลั้นอารมณ์ไว้ไม่อยู่ เพราะความอับจนหนทาง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอำนาจในเครื่องแบบ รถคันนั้นรีบเคลื่อนตัวออกไป มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ขณะที่ใบหน้าของลุงบุญมียังคงบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ลุงบุญมีนอนอยู่บนเตียง มีผ้าพันแผลที่ขมับและสายน้ำเกลือที่แขน ลมหายใจของเขาหนักหน่วง มีเสียงครวญครางดังออกมาจากปากเป็นระยะ แพทย์เพิ่งตรวจบาดแผลเสร็จ และออกจากห้องไปเพื่อเขียนรายงานการรักษา พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ และพูดเบาๆ ลุงคะ ถ้ามีญาติ รบกวนรีบติดต่อหน่อยนะคะ จะได้ให้พวกเขารู้สภาพของลุง ด้วยมือที่สั่นเทา ลุงบุญมีล้วงหยิบกระเป๋าสตางค์จากกระเป๋ากางเกงที่เก่าคร่ำคร่า เขายื่นมันให้กับชายหนุ่มที่ช่วยเขามา หนู ช่วยโทรหา แก้วหน่อย เบอร์อยู่ในบัตร รีบหน่อยนะ ชายหนุ่มคนนั้นพยักหน้าและรีบโทรไปยังหมายเลขที่ระบุไว้ ไม่นานก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นที่ปลายสาย ฮัลโหล นั่นใครคะ ชายหนุ่มรีบตอบ คุณครับ คือผมเป็นคนที่ช่วยคุณลุงไว้นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ที่โรงพยาบาล รีบมาด่วนเลยครับ อาการท่านหนักมาก ไม่กี่สิบนาทีต่อมา ประตูห้องก็เปิดผาง หญิงสาวคนหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก ดวงตาของเธอชุ่มไปด้วยน้ำตา เธอคือ แก้ว ลูกสาวของลุงบุญมี เธอรีบตรงเข้าไปที่เตียง พ่อ โอ๊ยพระเจ้า ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ เธอร้องอุทาน พลางกุมมือพ่อของเธอไว้ ลุงบุญมีลืมตาขึ้นช้าๆ มองลูกสาวด้วยความรู้สึกผิด เสียงของเขาเบาและตะกุกตะกัก แก้ว พ่อขอโทษ รถเรา โดนพวกมันเอาไปแล้ว แก้วก้มหน้า น้ำตาไหลพราก ใครมันกล้าทำแบบนี้กับพ่อ บอกหนูมา เดี๋ยวหนูจะไปลากคอมันมาเดี๋ยวนี้ ด้วยความพยายามอย่างยากลำบาก ลุงบุญมีตอบ ดาบแจ้ง กับดาบสมอตำรวจที่คุมถนนนั่นแหละ พวกมันปล้นรถพ่อไป มันบอกว่าต้องจ่าย 20,000 บาท ดวงตาของแก้วเบิกกว้างทันที ลมหายใจของเธอหอบแรง เธอยืนขึ้นอย่างรวดเร็ว มือของเธอกำแน่น ตำรวจงั้นเหรอ พวกมันนั่นเองที่ทำพ่อเจ็บขนาดนี้ พอแล้วพ่อ หนูจะไม่ทน หนูจะไปหาพวกมันเดี๋ยวนี้ ลุงบุญมีพยายามห้ามด้วยเสียงแผ่วเบา แก้ววอ อย่า อย่าหุนหัน พวกมันอันตรายนะลูก แก้วเช็ดน้ำตา แล้วจ้องมองพ่อของเธอด้วยใบหน้าที่แข็งกร้าว ก็เพราะพวกมันอันตรายไง หนูถึงอยู่เฉยไม่ได้ พ่อไม่ต้องห่วง หนูจัดการเอง ดวงอาทิตย์ยังคงร้อนแรงเมื่อแก้วมาถึงหน้าสถานีตำรวจ เธอเดินอาดๆเข้าไปในห้องโถงของโรงพัก ตรงไปที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ ที่มีตำรวจหนุ่มนายหนึ่งเข้าเวรอยู่ แก้วตบฝ่ามือลงบนโต๊ะ ดาบแจ้งกับดาบสมอยู่ไหน ฉันขอพบพวกมันเดี๋ยวนี้ ตำรวจหนุ่มตกใจ มองแก้วด้วยใบหน้าที่สับสน คุณครับ ใจเย็นๆก่อนครับ มีธุระอะไรจะพบพวกเขาครับ แก้วโน้มตัวไปข้างหน้า เสียงของเธอดังขึ้น ธุระเหรอ คนเลวสองคนนั้นเพิ่งอัดพ่อฉันจนต้องเข้าโรงพยาบาล มอเตอร์ไซค์ของเราก็โดนพวกมันปล้นไป อย่าคิดว่าจะปกป้องพวกมันได้นะ ตำรวจหนุ่มกลืนน้ำลาย พยายามทำให้เธอสงบ คุณครับ คือ พวกเขาไม่อยู่ที่โรงพักครับ ออกไปตระเวนข้างนอก แก้วกระทืบเท้าลงกับพื้นทันที ใบหน้าของเธอแดงก่ำด้วยความโกรธ โกหก นั่นมันข้ออ้าง อย่ามาเล่นลิ้นกับฉัน สั่งให้พวกมันออกมาถ้าแน่จริง ตำรวจนายอื่น ๆ ที่อยู่ในห้องเริ่มเหลือบมองมาทางที่เกิดความโกลาหล 10 เวรพยายามไกล่เกลี่ย คุณครับ กรุณาใช้เสียงเบาๆหน่อยครับ ถ้ามีเรื่องร้องเรียน ก็พูดกันดีๆ นี่มันโรงพักนะครับ ไม่ใช่ที่ที่จะมาตะโกนโหกเหว ความโกลาหลนั้นดังไปถึงห้องด้านใน ชายวัยกลางคนในเครื่องแบบที่ดูสะอาดสะอ้านเดินออกมา ใบหน้าของเขาดูเข้มงวดแต่พยายามสงบสติอารมณ์ เขาคือ สารวัตรใหญ่วิรัตพต วิรัตหัวหน้าสถานีตำรวจแห่งนี้ มีอะไรกัน ส่งเสียงดัง คุณเป็นใคร แล้วทำไมมาตะโกนในโรงพัก แก้วหันขวับ ดวงตาของเธอยังคงเปียกชื้น แต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ ฉันชื่อแก้ว เป็นลูกสาวของลุงบุญมี พ่อของฉันถูกทำร้าย และรถของเขาก็ถูกปล้นไปโดยคนของคุณสองคน ดาบแจ้งกับดาบสม ถ้าพวกคุณยังมีความยุติธรรมอยู่บ้าง ก็ไปจับพวกมันมาเดี๋ยวนี้ สารวัตรใหญ่วิรัตยกมือขึ้น เป็นสัญญาณให้ตำรวจนายอื่นถอยไป เขามองแก้วด้วยสายตาจริงจัง แล้วพูดอย่างเด็ดขาด คุณหนู อย่ามาส่งเสียงดังตรงนี้ ถ้ามีปัญหา เชิญตามผมเข้าไปข้างใน เราจะคุยกันดีๆ โดยไม่รอคำตอบ เขาไม่รอคำตอบ แก้วหันหลัง และเดินตามเข้าไปในห้องทำงานของเขา ข้างใน สารวัตรวิรัตนั่งลงหลังโต๊ะทำงาน ส่วนแก้วยืนอยู่ตรงหน้าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธ เล่ามาตั้งแต่ต้น สารวัตรวิรัตกล่าว ช้าๆแต่หนักแน่น แก้วสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเสียงของเธอก็สั่นเครือ พ่อฉันเพิ่งกลับจากขายของที่ตลาด เขาโดนดาบแจ้งกับดาบสมเรียกหยุด เอกสารครบ รถไม่มีปัญหา แต่พวกมันก็หาเรื่อง เตะรถจนพัง แล้วก็รุมทำร้ายพ่อฉันจนล้มลงกลางถนน มอเตอร์ไซค์ของเรา พวกมันเอาไป แล้วบอกว่าต้องจ่าย20,000ถ้าอยากได้คืน สารวัตรวิรัตใช้นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆ ใบหน้าของเขาตึงเครียด คุณแน่ใจนะกับเรื่องที่เล่ามา อย่ากล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน แก้วจ้องเขากลับตรงๆ น้ำตาของเธอไหลออกมา แต่เสียงยังคงดังฟังชัด ฉันแน่ใจ 100%ค่ะ พ่อฉันเป็นคนเล่าเอง และมีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์เยอะแยะ ถ้าตำรวจแบบนี้ยังถูกปล่อยไว้ มันก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังปกป้องโจรในเครื่องแบบ สารวัตรวิรัตนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วถอนหายใจหนักๆ ผมรู้เรื่องของดาบแจ้งกับดาบสม พวกเขามีเรื่องร้องเรียนบ่อย แต่การจะจับพวกเขามันยากถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจน แก้วทุบโต๊ะด้วยฝ่ามือ หลักฐานอะไรอีกที่พวกคุณต้องการ พ่อฉันนอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ หรือต้องรอให้มีคนตายก่อน พวกคุณถึงจะขยับตัว สารวัตรวิรัตจ้องแก้วเขม็ง แล้วพูดด้วยเสียงต่ำแต่เด็ดขาด ตกลง ผมจะจัดการเรื่องนี้เอง ผมจะลงไปดูด้วยตัวเอง และผมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของพ่อคุณทั้งหมด ส่วนไอ้สองคนนั่น ผมรับรองว่าพวกมันจะโดนลงโทษ นี่คือสัญญาของผม แก้วยังคงตัวสั่น ดวงตาแดงก่ำ ถ้าคุณอยากจะรักษากฎหมายจริง ๆ ก็พิสูจน์สิคะ ไม่ใช่แค่สัญญาปากเปล่า สารวัตรวิรัตพยักหน้าช้าๆ คุณใจเด็ดมากนะ และคุณพูดถูก พวกมันทำตามอำเภอใจมานานเกินไปแล้ว เชื่อใจผม บรรยากาศในห้องนั้นตึงเครียด แต่ชัดเจนว่ามีการตัดสินใจที่สำคัญเพิ่งถูกเปล่งออกมาโดยหัวหน้าตำรวจ ประตูห้องเปิดผางเมื่อแก้วก้าวออกมาด้วยใบหน้าที่ยังเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา เธอเพิ่งได้ยินคำสัญญาที่หนักแน่นจากสารวัตรวิรัตแม้ว่าใจของเธอจะยังไม่เชื่อสนิท แต่ทันทีที่เธอออกมาที่โถงทางเดิน ฝีเท้าของเธอก็หยุดชะงัก ตรงหน้าเธอคือดาบแจ้ง ร่างใหญ่โต ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ มือของเขากำแน่น ดวงตาถลึงจ้องเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เสียงของเขาดังลั่น กล้าดียังไงมารายงานฉันกับสารวัตรนางเด็กอวดดี แก้วตัวแข็ง ร่างกายถอยหลังไปครึ่งก้าวโดยสัญชาตญาณ พวกแกทำร้ายพ่อฉันจนปางตาย มันสมควรแล้วไม่ใช่เรื่องไงที่ฉันจะมารายงาน ไม่ทันให้พูดจบ ดาบแจ้งก็เหวี่ยงหมัดเข้าใส่ทันที ปากดีนักนะมึง หมัดนั้นกระแทกเข้าที่หน้าผากของแก้วอย่างแรง ร่างของเธอกระเด็นไปชนกำแพง เลือดไหลอาบหน้าผากทันที แก้วเสถลา กุมหัวของตัวเอง หายใจหอบ ไอขี้ขลาด ต่อยผู้หญิง ในโรงพักตัวเองเนี่ยนะ จากอีกทางหนึ่ง ดาบสมก็ปรากฏตัวขึ้น พลางหัวเราะอย่างเย็นชา เขาเดินเข้ามาใกล้ แล้วกระชากคอเสื้อของแก้ว แกคิดว่ารายงานแล้วพวกข้าจะล้มเหรอ คิดผิดแล้วนางหนู ตอนนี้ต่างหากที่แกจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต อย่างโหดเหี้ยม ดาบสำยกร่างของแก้วแล้วทุ่มลงบนโต๊ะไม้ที่อยู่ไกลๆ โถงทางเดิน โต๊ะนั้นแตกกระจาย ทำให้ตำรวจนายอื่นๆ ที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับตะลึง ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้ามาไกล ดาบแจ้ง ดาบสม หยุดนะ นี่มันโรงพัก แต่ดาบแจ้งหันมาด้วยใบหน้าที่บ้าคลั่ง พลางตะโกน พวกมึงถอยไป อย่ามายุ่ง ถ้าไม่อยากเจ็บตัวไปด้วย ดาบสมก้มลงมองแก้วที่ยังพยายามจะลุกขึ้น แกคิดว่าพ่อแกโดนคนเดียวพอเหรอ ตอนนี้ถึงตาแกจะได้ลิ้มรสชาติมันบ้าง จะได้รู้ว่าใครคุมที่นี่ ใบหน้าของแก้วเต็มไปด้วยเลือด แต่ดวงตาของเธอลุกเป็นไฟด้วยความโกรธ เธอพยายามยืนขึ้น พลางตะโกนลั่น พวกแกมันอาชญากร ถ้าวันนี้ฉันตาย ทุกคนจะได้รู้สันดานของพวกแก แต่ดาบสมผลักเธออย่างแรงจนล้มลงอีกครั้ง แล้วคว้าเก้าอี้เหวี่ยงใส่ร่างของแก้ว เก้าอี้กระแทกร่างของแก้วทำให้เธอล้มคว่ำลงไปกับพื้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด บรรยากาศยิ่งโกลาหล เสียงตะโกนดังไปทั่ว หยุดนะ จับพวกมันไว้ จากห้องทำงาน สารวัตรวิรัตวิ่งออกมาด้วยท่าทีรีบร้อน ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ ดาบแจ้ง ดาบสม พวกแกทำบ้าอะไรกัน ดาบแจ้งหันขวับ หายใจหอบ สารวัตรครับ อย่ามายุ่ง นางเด็กนี่มันหยามพวกเรา มันสมควรโดนอัด สารวัตรวิรัตตวาดลั่น เสียงดังก้องไปทั่วห้อง พวกแกมันเกินไปแล้ว นี่มันโรงพัก ไม่ใช่คอกหมาบ้า ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ ดาบสมเพียงแค่หัวเราะอย่างเย็นชา ขณะที่ดาบแจ้งยิ่งบ้าคลั่ง เขาพยายามสะบัดตัวหลุดจากการเกาะกุมของตำรวจสองนายที่พยายามจะล้างเขาไว้ ด้วยเสียงคำรามอย่างดุร้าย เขาวิ่งเข้าไปหาแก้วที่ยังพยายามจะลุกขึ้น กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้ ดาบแจ้งตะโกน พลางเงยเท้าขึ้น เตรียมจะเตะซ้ำ แต่ในวินาทีนั้นเอง สิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น ร่างของแก้วที่เต็มไปด้วยบาดแผล ทันใดนั้นก็หยุดสั่น ดวงตาของเธอจ้องตรง ลมหายใจลึก ราวกับมีพลังงานใหม่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอ ไม่นะ แก้ว ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งพยายามจะขวาง แต่สายเกินไป ดาบแจ้งเตะสุดแรง แต่แก้วกลับหลบได้ด้วยปฏิกิริยาใหม่ที่เหนือมนุษย์ ทุกคนในห้องนั้นเบิกตากว้าง แก้วยืนขึ้นอย่างช้าๆ แม้ว่าเสื้อผ้าจะชุ่มไปด้วยเลือด เสียงของเธอหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ พวกแกทำร้ายครอบครัวฉันพอแล้ว ทีนี้ตาฉันบ้าง ดาบสมก้าวไปข้างหน้าด้วยใบหน้าที่ตกตะลึงผสมกับความโกรธ อะไรวะ แกยังกล้าสู้อีกเหรอ เขาเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ใบหน้าของแก้วทันที แต่แก้วกลับจับหมัดนั้นไว้ได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว อาร์ตกก ดาบสมร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด พลัง พลังบ้าอะไรของมึงเนี่ย แก้วผลักร่างของดาบสมจนกระเด็นไปชนโต๊ะอีกตัว พลังนี้ไม่ได้มีไว้โชว์ มันมีไว้หยุดคนเลวๆอย่างพวกแก ดาบแจ้งตะโกนด้วยความโกรธ แล้วชักปืนออกจากซองที่เอว เขาเล็งไปที่แก้ว หยุดนะ อย่าขยับ ไม่งั้นกูยิงหัวมึงแน่ บรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันที ตำรวจนายอื่นๆ รีบถอยกรูด้วยความกลัว ตำรวจอาวุโสคนหนึ่งตะโกน แจ้ง วางปืนลง แกบ้าไปแล้วเหรอ แต่ดาบแจ้งไม่สนใจ มือของเขาสั่นเทาด้วยอารมณ์ มันต้องตาย ถ้ามันไม่ตาย พวกเราจบเห่แน่ ในชั่วพริบตา แก้วพุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วที่เหนือมนุษย์ เธอคว้าปืนนั้น และบิดลำกล้องปืนด้วยการบีบเพียงครั้งเดียว เสียงโลหะบิดเบี้ยวทำให้ทุกคนนิ่งอึ้ง ไม่อยากเชื่อสายตา ดาบแจ้งตะลึงงัน ใบหน้าซีดเผือด เป็นไปไม่ได้ คนทำแบบนี้ไม่ได้ แก้วเข้ามาใกล้ จ้องเขาเขม็ง ตอนนี้แกรู้รสชาติของการสู้กับคนที่ไม่กลัวคำขู่ของแกแล้วสินะ จากนั้นด้วยหมัดเดียวที่หนักหน่วงเข้าที่ใบหน้า ร่างใหญ่โตของดาบแจ้งก็กระเด็นไปอัดกับกำแพงและล้มลงหมดสติ ดาบสมที่เพิ่งลุกขึ้นจากโต๊ะที่พัง พยายามจะโจมตีอีกครั้ง แต่แก้วหันมาต้อนรับด้วยการเตะเข้าที่หน้าอกอย่างแรง ดาบสมปลิวไปหลายเมตร ชนเข้ากับเก้าอี้และนอนแน่นิ่งไป ห้องทำงานของโรงพักนั้นเงียบกริบ ทุกคนตะลึง จ้องมองแก้วที่ยืนตัวตรง ร่างกายอาบไปด้วยเลือด แต่รัศมีของเธอน่าเกรงขาม แก้วหันไปมองกลุ่มตำรวจที่กำลังมุงดู เสียงของเธอแหบแห้งแต่เด็ดขาด วันนี้ความยุติธรรมไม่ได้มาจากพวกคุณ ฉันนี่แหละที่ทวงมันกลับมาเอง ไม่นานหลังจากนั้น ร่างของแก้วก็อ่อนแรงลง เธอทรุดลงไปกองกับพื้น หมดสติไป ขณะที่ทุกคนยังคงยืนนิ่ง ไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้เห็น ความเงียบเข้าปกคลุมสถานีตำรวจ ทุกคนที่ได้เห็นเหตุการณ์ต่อสู้เมื่อครู่ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ผ่านไปหลายวินาที ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งก็กระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ พระเจ้า เมื่อกี้เราเห็นอะไรกัน สารวัตรวิรัตก้าวไปข้างหน้า ใบหน้าตึงเครียด แต่ดวงตาคมกริบจ้องไปยังดาบแจ้งและดาบสม สิ่งที่พวกคุณเห็นคือหลักฐานว่าพวกมันเป็นใคร ตำรวจเลวสองคนที่มันเกินขอบเขตไปแล้ว ตำรวจอาวุโสคนหนึ่งกล้าพูดขึ้น สารวัตรครับ นี่มันเกินควบคุมแล้ว พวกมันต้องถูกจับกุมเดี๋ยวนี้ สารวัตรวิรัตพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เขาชี้ไปที่ลูกน้องสองนาย ใส่กุญแจมือพวกมันทั้งคู่ อย่าให้มันตื่นขึ้นมาได้ถ้าโซ่ตรวนที่มือและเท้ายังไม่ถูกล็อก ดาบแจ้งที่กึ่งหมดสติพยายามขัดขืนเบาๆ เสียงของเขาแหบพร่า พวกแกกล้าจับฉันเหรอ ฉันเป็นรุ่นพี่พวกแกนะ สารวัตรวิรัตเดินเข้าไปใกล้ ก้มลงจ้องหน้าดาบแจ้ง รุ่นพี่ รุ่นพี่อะไร รุ่นพี่ในการปล้นประชาชนเหรอ รุ่นพี่ในการทำร้ายคนแก่ที่ไม่มีทางสู้เหรอ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกมันไม่มีหัวโขนอะไรอีกแล้ว ดาบสมพยายามจะพูดแม้ว่าปากจะเต็มไปด้วยเลือด สารวัตรต่อ อย่าไปเชื่อมา สารวัตรตวิรัตตัดบททันทีด้วยเสียงดังกึกกอง พอได้แล้ว ไม่มีข้อแก้อะไรอีก ทุกคนที่นี่เป็นพยานว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง ตำรวจหลายนายรีบเข้าไปควบคุมตัวดาบแจ้งและดาบสม ใส่กุญแจมือพวกเขาอย่างรุนแรง เสียงคลิกของกุญแจมือดังชัดเจน ทำให้ฝูงชนถอนหายใจอย่างโล่งอก จากนั้นสารวัตรวิรัตก็หันไปทางแก้วที่ยังคงหมดสติอยู่ ใบหน้าของเขาอ่อนลงเล็กน้อย รีบพาเธอไปโรงพยาบาล ผู้หญิงคนนี้ต้องมารับบาดแผลที่ไม่ควรจะได้รับ เพียงเพราะพวกเราล้มเหลวในการรักษาเกียรติของเครื่องแบบ ตำรวจหนุ่มพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ครับ สารวัตร เขาและเพื่อนร่วมงานอีกสองคน ประคองร่างของแก้วขึ้นอย่างระมัดระวัง ขณะที่เดินผ่านฝูงชน ตำรวจอีกคนกระซิบแผ่วเบา ถ้าไม่ใช่เธอ บางทีพวกเราทุกคนก็อาจจะยังคงเงียบกันต่อไป เธอทำให้พวกเราตาสว่าง สารวัตรวิรัตจ้องมองลูกน้องทุกคนด้วยสายตาคมกริบ จำไว้ให้ดี ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่มีที่ว่างสำหรับคนทรยศต่อเครื่องแบบในโรงพักนี้อีก บรรยากาศในโรงพักยังคงตึงเครียด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจน ความยุติธรรมได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว แม้ว่าจะต้องผ่านมือของผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้ายืนหยัดเพียงลำพัง ที่โรงพยาบาล โถงทางเดินห้องฉุกเฉินกลับมาวุ่นวายอีกครั้ง เมื่อตำรวจหลายนายหามแก้วเข้ามาบนเปลร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล หน้าผากยังคงมีเลือดไหล แต่ลมหายใจของเธอเริ่มคงที่ พยาบาลรีบเข้ามาจัดการอย่างรวดเร็ว แพทย์คนหนึ่งวิ่งเข้ามา เร็ว พาเข้าห้องทำแผล ตรวจสอบการหายใจและความดัน ตำรวจหนุ่มที่ช่วยยกแก้วมาพูดอย่างรวดเร็ว หมอครับ เธอเพิ่งโดนรุมทำร้ายมา แต่ไม่รู้ยังไง จู่ๆ เธอก็สู้กลับด้วยพลังที่แปลกประหลาด ผมเองยังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยครับ หมอหันมาขมวดคิ้ว ที่สำคัญตอนนี้คือชีวิตเธอ เรื่องเล่าคอยว่ากันทีหลัง ไม่กี่นาทีต่อมา แก้วก็นอนอยู่บนเตียงพักฟื้น มีการให้น้ำเกลือ แผลที่หน้าผากถูกเย็บ เปลือกตาของเธอเริ่มขยับช้าๆ เธอลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก แก้วครวญครางเบาๆ แพทย์เข้ามาใกล้ อย่าเพิ่งฝืนครับ คุณเพิ่งเสียแรงไปมาก พักผ่อนก่อน แต่แก้วพยายามจะลุกขึ้น เสียงของเธอแหบแห้ง พ่อ พ่อฉัน ลุงบุญมี เขาอยู่ไหน พยาบาลคนหนึ่งเข้ามาปลอบ พ่อคุณอยู่ห้องข้างๆขา เขายังต้องพักรักษาตัว แต่ตอนนี้อาการคงที่แล้ว คุณไม่ต้องกังวลนะคะ แก้วส่ายหน้าอย่างอ่อนแรง ฉันต้องเจอพ่อ เดี๋ยวนี้ แพทย์มองเธอเขม็ง คุณยังลุกไม่ไหว แผลที่หัวคุณยังหนักอยู่ ทันใดนั้นก็มีเสียงแหบแห้งดังมาจากประตู ให้เขามาหาพ่อเถอะ ทุกคนหันไป ปรากฏว่าเป็นลุงบุญมี ที่ศีรษะยังมีผ้าพันแผล และแขนมีสายน้ำเกลือ ยืนพยุงตัวโดยมีพยาบาลอีกคนช่วย เขาดึงดันที่จะเข้ามาในห้องของแก้ว พ่อ แก้วอุทาน ดวงตาเบิกกว้าง เธอพยายามจะลุกนั่งแม้ว่าร่างกายจะยังอ่อนแอ ลุงบุญมีเข้ามาใกล้ และกุมมือลูกสาวไว้แน่น แก้ววอ ลูกพ่อทำไมทำอะไรโง่ๆแบบนี้ ไปสู้กับพวกมันคนเดียว น้ำตาของแก้วไหลอาบ หนูทนไม่ได้ ที่เห็นพ่อโดนรังแกแบบนั้น ถ้าหนูเงียบ พวกมันก็จะเหยียบย่ำเราต่อไป ลุงบุญมีเขย่ามือลูกสาวเบาๆ เสียงสั่นเครือ แต่ดูลูกสิ เจ็บไปทั้งตัว เลือดออก เกือบจะตายอยู่แล้ว ลูกคิดว่าพ่อทนเห็นลูกเป็นแบบนี้ได้เหรอ แก้วจ้องมองพ่อด้วยดวงตาที่คลอไปด้วยน้ำตา หนูยอมเจ็บ ดีกว่าต้องอยู่อย่างเงียบๆ แล้วตกเป็นเหยื่อนะพ่อ บรรยากาศในห้องพักฟื้นที่ตึงเครียด ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเคาะประตู สารวัตรวิรัตเดินเข้ามา ใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึมแต่เด็ดขาด ลูกน้องสองคนของเขายืนอยู่ด้านหลัง ถือแฟ้มเอกสารหนา แก้วหันไปมองอย่างรวดเร็ว แววตาเต็มไปด้วยความชิงชัง คุณมาที่นี่ทำไมอีก ถ้าจะมาขอให้ฉันเงียบ ก็อย่าหวัง สารวัตรวิรัตยกมือขึ้น เสียงของเขาสงบแต่หนักแน่น ไม่ใช่แบบนั้น ผมมาพร้อมกับการตัดสินใจอย่างเป็นทางการ ดาบแจ้งกับดาบสมถูกควบคุมตัวแล้ว พวกเขาจะถูกไล่ออกจากราชการและดำเนินคดีอาญา ลุงบุญมีถอนหายใจอย่างโล่งอก เสียงแผ่วเบา ในที่สุด พวกมันก็ได้รับกรรม แต่แก้วยังคงจ้องเขม็ง แค่นั้นมันยังไม่พอ พวกมันทำลายชีวิตคนมาไม่รู้เท่าไหร่ อย่าแค่ติดคุกไม่กี่ปีแล้วก็ออกมาลอยนอ สารวัตรวิรัตก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วเงยหน้าขึ้นมาสบตาตรงๆ ผมเข้าใจ และผมรับรองว่ากฎหมายจะทำงาน แต่ก่อนที่บรรยากาศจะคลี่คลาย ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งที่ถือแฟ้มเอกสารก็ก้าวเข้ามาอย่างลังเล สารวัตรครับเราจะบอกเธอตอนนี้เลยจริงๆเหรอครับ สารวัตรวิรัตจ้องเขากลับ บอกไป เด็กคนนี้มีสิทธิ์ที่จะรู้ ตำรวจหนุ่มเปิดแฟ้ม หยิบรายงานออกมา 2-3 แผ่น มือของเขาสั่นเล็กน้อย จากการสืบสวนเบื้องต้น เราพบหลักฐานว่าเงินที่ดาบแจ้งกับดาบสมารีไถมาตลอด มันไม่ได้หยุดอยู่ที่พวกมันครับ มีการโอนเงินต่อไปยังบัญชีอื่น แก้วยืดตัวตรง จ้องมองอย่างจริงจัง บัญชีใคร ตำรวจหนุ่มกลืนน้ำลาย แล้วตอบช้าๆ บัญชีธนาคาร ชื่อ นายบุญมีครับ บรรยากาศในห้องแข็งตัวทันที แก้วนิ่งอึ้ง ใบหน้าของเธอซีดเผือด เธอหันไปมองพ่อของเธอช้าๆ พ่อ นี่มัน หมายความว่ายังไง ลุงบุญมีสะอึก ใบหน้าตื่นตระหนก แก้ว อย่าไปฟังมัน มันโกหก พวกมันใส่ร้ายพ่อ สารวัตรวิรัตวางกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะเล็กๆข้างเตียง ข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่นี่ มีการโอนเงินเข้าทุกเดือนเป็นเงินหลักหมื่น ดาบแจ้งกับดาบสมเป็นแค่คนเดินงาน แต่คนที่รับเงินปลายทางคือพ่อของเธอเอง แก้วตกตะลึง น้ำตาของเธอไหลออกมาโดยไม่มีเสียง ผอ บอกหนูสิว่านี่มันเรื่องโกหก บอกสิว่าทั้งหมดนี่มันผิดพลาด ลุงบุญมีไม่สามารถตอบได้ ร่างกายของเขาสั่นเทา ใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด สารวัตรวิรัตมองอย่างเย็นชา เธอเป็นเหยื่อจริง ๆ นั่นแหละแก้ว แต่บางที เธอก็อาจจะเพิ่งรู้ว่า ครอบครัวของเธอเองก็อยู่เบื้องหลังวงจรอุบาทนี่เหมือนกัน แก้วยกมือทั้งสองข้างขึ้นปิดหน้า ร่างกายของเธอสั่นสะท้าน ไม่ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้